ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Blockman GO Adventure นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะของเกม Blockman GO นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับมินิเกม Tower World นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเป็นหอคอยสุดหัวร้อนนะคะ ทุกคนเป็นหอคอยแล้วก็เป็นแมปกระโดดไปในตัวนะคะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำมาไว้หนึ่งร้อย stage แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็กะจะไปอีกสักหนึ่งร้อยจะดีไหม ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะยากขึ้นไหมนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ ไป พี่ริต้านะคะจะพยายามทำให้ได้หนึ่งร้อย stage นะคะ เรามีประสบการณ์มาจากครั้งที่แล้วแล้วนะคะว่าเราไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ริต้าว่าก็หนักหนาสาหัสแล้วนะคะ ครั้งนี้น่าจะง่ายขึ้นเนาะ แล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นด้วย นี่เฮ้ยเฮ้ยอ้าวกำลังจะพูดว่ายังไม่ตายเลยตายเลย ไม่เป็นไรนะคะ เรื่อยๆนะคะทุกคน ฮึบ โอเค ไปได้แล้ว พี่ริต้าว่าวันนี้ได้ทุกคนสักสองร้อยได้แน่นอน เชื่อเชื่อมั่นตั้งใจค่ะทุกคน อะไรเนี่ยตรงเนี้ย เออ กระโดด โอ้ย พี่ริต้าว่าตรงเนี้ยยากเหมือนตอนแรกๆเลย อึบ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  กระโดด เราลองมาทางฝั่งซ้ายกันดูนะคะเผื่อจะง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งอุ้ยไปได้แล้ว เฮ้ยฝั่งซ้ายง่ายขึ้นจริงๆทุกคน ฮึบเฮ้ยได้แล้วได้แล้วค่ะเยี่ยมสุดยอดตรงนี้ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ ไม่น่ายากละ ฮึบ โอเคไปได้สวยมากๆแล้วทุกคน ไม่มีอะไรแล้วทุกคนพี่ริต้าว่าวันนี้ได้ค่ะสองร้อย stage ชิวๆอุ๊ยพี่ริต้าเจอเพื่อนด้วย หลังจากที่เอ่อครั้งก่อนๆนะคะพี่ริต้าโดดเดี่ยวกันมาตั้งนานนะคะเพราะว่าไม่มีใครตามพี่ริต้าทันอ้าวตาย พี่ริต้าเนี่ยจะตามเขาไม่ทันอย่า อย่า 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 อย่าโอเคไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มรู้ trick นะคะว่าเราควรจะกระโดดอะไรยังไง สีแดงนี่น่าจะเหยียบไม่ได้อุ้ยเขาตายแล้วอุ้ยพี่ริต้าเซ็งเขาแล้ว บอกแล้วนะคะว่าความเก่งของเราเนี่ยมันปิดบังไม่ได้จริงๆ ขี้โม้อีกแล้วจะถึงไหมเนี่ยวันนี้สองร้อย stage โมแต่โม ปึ๊บ นี่นี่เฮ้ยโหอย่าง professional ทุกคนเมื่อกี้ เราเหมือนแบบว่านักวิ่งข้ามรั้วเลยนะคะเมื่อกี้อึบนี่เราแบบ พี่ริต้านะคะเป็นโนหนึ่งแห่ง map obby นะคะ ก็คือ map อ้าว ไม่น่าพูดว่าโนหนึ่งพี่ริต้าเป็นโนหนึ่งแห่ง map กระโดดนะคะทุกคน นี่สีรุ้งอีกแล้ว ตรงนี้เหมือนยาเลยเหมือนยาพารา something แต่ว่าเป็นสีสีนะคะ น้องๆน่าจะชอบนะคะ เอฟ ซี พี่ริต้าชอบ map กระโดดนะคะ ก็สามารถโหลดเข้ามาเล่นกันได้อ้าวกันได้ ก็สามารถโหลดเข้ามาเล่นกันได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ทุกคนสามารถใส่โค้ดนะคะพี่ริต้าเอ่อเขียนโค้ดไว้ใต้คลิปให้แล้วนะคะ ถ้าน้องๆใส่ไปนะคะ ก็จะได้ของขวัญสุดพิเศษนั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้มันเป็นตัว S ไม่ใช่ตัว S ตัว X นะคะทุกคน อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเลยต้องค่อยๆไต่ไป โอเค ไปได้แล้ว อึ๊บ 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 เนี่ย ชิวๆแหละ อุ้ยตรงนี้เหมือน เหมือนครั้งที่แล้วเลยอะพี่ริต้าคุ้นๆ เหมือนจะจำได้ อ่า ก็คือห้ามโดนแท่งๆนั้นนั่นเองค่ะทุกคน โอ้ยระแวงไปหมด อึ๊บ โอ้โห โอ้โห จะโดนไหม ไม่โดน ไม่โดน อีก อีกประมาณแท่งสองแท่ง อึ๊บ นี่ อึ๊บ โอ้ย เกือบแล้ว ปึ๊บ นี่ ได้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด stage แล้วค่ะทุกคน เราเดินทาง โอ้ย ตายอีกแล้ว เราเดินทางมาเศษหนึ่งส่วนห้าแล้วนะคะ ของเป้าหมายที่วันนี้เราตั้งไว้นั่นเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหาย มันหายค่ะ ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบเดิน พี่ริต้าว่าวันนี้ได้แน่นอน สองร้อย stage อะรู้สึกว่าชิวๆมาก จริงๆนะทุกคน เฮ้ย ขึ้นยังไงเนี่ย อ๋ออ๋อขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย อย่า อย่า โอ้โห ตอนนี้นะคะ เหมือนเล่นเกมฟันแทงกันเลยนะทุกคน ทั้งๆที่แค่กระโดดเฉยๆ แต่ลุ้นมาก อันนี้เหมือนกระดูกเลยอะทุกคน ใช่ไหม มันคือกระดูกปะ สีแดง อ้าว สีแดงเหยียบไม่ได้นี่นะ เราก็ลงไปสเต็มกราฟเลย อุ้ยพี่ริต้าเจอเพื่อนแล้ว ค่อยๆไปกันดีกว่า อย่ากระโดดเลย ตรงนี้นะคะทุกคน มันแบบ โอ๊ย มัน มันบีบหัวใจมากๆ อาย เฮ้ย ยากจัง ตอนนี้นะคะทุกคน นาทีระทึกใจแล้วนะ กว่าพี่ริต้าจะผ่านมาตรงนี้ได้ โอ้ขอร้อง อย่าโดนสีแดง ไม่โดนก็ตกอะค่ะทุกคน มีอยู่แค่เนี้ย เราจะผ่านไปได้แล้ว เฮ้ย โอ้ finally ใช้เวลาประมาณ แปดสิบ ปีนะคะ ในการข้ามผ่านในตรงเมื่อกี้มา สุดยอดไปเลย พี่ริต้าว่าถ้าผ่านตรงเมื่อกี้ได้นะคะ ก็ไม่มีตรงไหนยากสำหรับเราแหละ สัก ห้าร้อย stage นะคะ อันนี้สีแดงน่าจะโดนไม่ได้นะคะ มา ห้าร้อย เมื่อกี้พี่พี่ริต้าพูดว่า ห้าร้อย ห้าร้อยไปไปไม่ได้ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ น่าจะได้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่มันหัวร้อนจริงๆเลย ใครที่อยากประลองความหัวร้อนแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ มินิเกมนี้นะคะ ชื่อว่า Tower World นั่นเอง ฮึบฮึบฮึบ อันนี้ห้ามโดนสีแดง อึ๊บ ไม่โดน ไม่โดนสีแดง ไม่โดน โอเค ต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยกดเดิน อันนี้คือทริคนะคะทุกคน อ่า ยากจริงๆเลย หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วค่ะทุกคน สุดยอด วันนี้จะถึงไหมเนี่ย สองร้อยเนี่ย ผ่านเมื่อกี้ไปได้นี่ก็ ปาไปหลายนาทีอยู่นะคะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้ว โอ้ เสียวตก เสียวตก ตรงนี้เคยเจอมาเมื่อครั้งที่แล้วแล้ว อึ๊บ อุ้ย พี่ริต้าเจอคนแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้เจอคนกันมานานแสนนานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เจอคนแล้ว นี่ริต้าก็แซงเขาไปเลยสิครับ พี่ริต้าว่านะคนเมื่อกี้น่าจะเล่นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยันอาทิตย์นี้แบบว่าเล่นแล้วยังไม่ถึงสักทีนะคะ มีความอดทนมาก เล่นเกมนี้จะต้องมีความอดทนนิดนึงนะคะทุกคน เพราะหัวร้อนมาก ว้า ตรงนี้น่าจะเหยียบสีแดงไม่ได้ พี่ริต้าว่าตรงนี้ก็ยาก ถ่ายตั้งแต่แรก เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว ยอด เมื่อกี้ถือว่าไม่ได้นานเท่าไหร่นะคะทุกคน ถ้าเทียบกับไอตอนแรกอันเมื่อกี้ ถือว่าเบาๆ อันนี้ห้ามโดนสีแดง ก็คือ <laughs> ก็คือตาย ก็คือตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าห้ามโดนสีแดงสักอันหนึ่งเลยอะค่ะทุกคน ในแมปเนี่ยห้ามโดนสีแดงทั้งหมด ไม่งั้นจะตายแบบนี้ ไป อันนี้คืออะไร ไม่หายด้วย ตอนแรกคิดว่าจะหาย อึ๊บ โอ้โห ทีละอัน ต้องกระโดดทีละอัน โอ้ มีคนตามเรามาแล้ว โอ้ มีหัวใจมากจังหวะนี้ ฟึบ ได้แล้ว โอ้ย เราจะร้อยห้าสิบแล้วค่ะทุกคน ถือว่าไปเร็วอยู่เด้อ อ้าย โอ้ เรามีตัวช่วยกระโดดสูง <gasps> สุดยอด พี่ลิต้าเพิ่งค้นพบนะคะ นี่คือตัวช่วยกระโดดสูง ว้าว เหมือนมีสปริงอะค่ะทุกคน พอมีตัวช่วยกระโดดสูงก็เหมือนมีสปริง สบายแล้วเรา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ โอ้ยสบาย สบายมาก ปึ๊บ นี่ แล้วก็ข้างบนไปเลยจ้ะ เอ้ย คิดว่าจะลักไก่ได้เมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีข้างบนด้วย ลักไก่ได้ไหมนะ ไม่เอาไม่ลักไก่ วันนี้เป้าหมายของเรานะคะ คือ สองร้อย stage โหสบายแล้วทุกคน ไม่สบาย พี่ต้าว่ามีกระโดดสูงเนี่ยสบายแล้ว เฮ้ย เหมือนจะลักไก่ได้เลยเมื่อกี้ เหมือนเราไปใน checkpoint อีกที่หนึ่งแล้วเลยอะทุกคน เฮ้อ นี่เราข้าม stage มาเนี่ยทุกคน <gasps> ข้าม stage จากการที่เราลักไก่นะคะ ทำให้เราสามารถข้าม stage มาได้ ตอนนี้เราถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า stage แล้วนะคะทุกคน แบบงงๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราข้าม stage มา เพราะเราลักไก่นะคะ นี่ อุ้ยอุ้ยอันนี้ขึ้นไปได้ไหม เฮ้ย ได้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 พี่ตาว่าได้ เฮ้ย ไม่ได้ <laughs> เหมือนเขาสร้างมาให้เป็นแบบนี้ ฮึบ โอ้ ฮึบ หืม ติดหัว ติดหลังคา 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 น่าจะลักไก่ได้หน่อยเนาะ พี่ต้านะคะ ติดการลักไก่มา ฮึบ ฮึบ นี่ กระโดดไกลๆเลย แป๊บเดียวเรามา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วทุกคน อะไรกันครับเนี่ย อ้าว เฮ้ย ข้ามตัวสีแดงที่หว่า เราก็เดินสีแดงซะเต็มที่เลย ต้องเดินสีเหลืองนะคะ อุ้ย กระโดดสูงเราหมดแล้วอะ ตายแล้ว กลายเป็นกระโดดเตี้ยแทน โอ้ยไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ละไก่กันมาเยอะ พอสมควรแล้วนะคะ ก็ชิวๆแหละ ร้อยแปดสิบสามแล้วนะคะ โดนสีน้ำเงินได้ไหมได้ โดนสีน้ำเงินได้ก็จัดไป ฮึบ นี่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 เราต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่อง ความ professional จะร้อยเก้าสิบแล้วค่ะทุกคน แป๊บเดียว โห ถ้าเกิดเรายังมีกระโดดไกลอยู่นี่ชิวนะ ฮึบ อ้า ค่อยๆไป ค่อยๆไป ฮึบ โอเค ร้อยแปดสิบห้าแล้วค่ะทุกคน เหลือแค่สิบห้า stage เท่านั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พอละไก่ อึ๊บ โอ้ อย่า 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 โอเค ไปได้แล้ว ร้อยแปดสิบเจ็ดแล้ว ตรงนี้อีกแล้วเหรอ ตรงนี้อีกแล้ว ไม่ชอบเลย แต่จะโดนไอ้สีแดงตลอดเลย โอ้โอ้เออ เฮ เอะ โยกไป <laughs> ต้องค่อยๆไปนะคะ ร้อยแปดสิบแปดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เขาดาวเลยนะคะ ว่ามันจะจบแล้ว เอ้ย ริต้าว่า อี พี ที่แล้วหัวร้อนกว่า แทบจะหัวร้อนทุก stage เลยนะคะ นี่ร้อยเก้าสิบแล้วนะ เหลืออีกสิบ stage สุดท้ายไปอย่างเร็วค่ะทุกคน โอเค เราเดินทางสายกลางแล้วกัน มาชิมาปฏิปทานะคะ ฮึบ กระโดดข้ามรั้วตาย กระโดดไม่ถึง พอดีเราเตี้ยนะคะ เรากระโดดไม่ถึง อึ๊บ อึ๊บ นี่นี่ professional นี่ อุ้ยตรงนี้เสียวตกจัง ว้าย ค่อยๆไป ค่อยๆไป ตรงนี้ต้องค่อยๆจริงๆ ค่อยๆ ปึ๊บ อึ๊บ ไป ร้อยเก้าสิบสี่แล้ว โอ้โอ้ยริต้าเห็นเพื่อนด้วยนะคะ ข้างล่างนั่น ตือดึง ตือดึง <laughs> ตาย อันนี้มันเหมือนขนมเลยอะทุกคน มันใช่ขนมหรือเปล่า แบบขนมซัดไส้อะไรอย่างงี้ไหม ตือดึง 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 ห้ามโดนสีแดง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เฮ้ย stage เมื่อกี้คือเรา professional จริง อุ้ย มันหาย มันหาย อีกสาม stage เท่านั้นค่ะ เขาดาวได้เลย อีกสอง stage เท่านั้น ตือดึง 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 โห มียากกว่านี้ไหมริต้าว่ามันง่ายไปอ่ะ <laughs> คนขี้โม้เลยเรา ตือดึง ตือดึง นี่ครบสองร้อยแล้ว warp มาอีกทีหนึ่ง เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็ครบสองร้อย stage แล้วนะคะ จากการที่ครั้งที่แล้วนะคะ พี่ริต้ามาร้อย stage แล้วครั้งนี้อีกร้อย stage นั่นเองโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมินิเกม Tower World นะคะ ใน Blockman Go Adventure นั่นเอง ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะคะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปพี่ริต้าเนี่ย ไปเล่นกันได้เลยนะคะ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะ ว่าริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย